หนึ่งสองสาม
ครับ ผมแดงสามวาครับขณะนี้อยู่ที่ แนว BIG-BAG นะครับแนว BIG-BAG อยู่ ถนน หรือแยกวปอนะครับหรือว่าถนนพหลโยธินนะครับนะพหลโยธินนี่ครับสภาพ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านซอยอเนกหรือว่าซอยสามเก้าหรือว่า พี่น้องตำบลลาดฉวายนะครับนะประมาณสองร้อยคนนะครับนะ
ช่วงประมาณกี่โมงนะคะที่มาที่มารื้อ
ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมง
เที่ยงใช่ไหมคะประมาณเที่ยงค่ะ
นะครับ เที่ยงนะครับ
ช่วงเที่ยงนะคะที่รื้อ
นะ ได้มานะครับ
นี่ก็เวลาประมาณกี่โมงแล้ว
ได้มาเปิด นะครับนะว่ามาทำลายแนวนะครับแนวของ BIG-BAG นะครับ
อ่านี่ประมาณเกือบสี่โมงแล้วค่ะน้ำยังไหลเชี่ยวเลยค่ะ
นะครับอตอนนี้ก็ประมาณ สิบ หกนาฬิกาแล้วนะครับนะ สภาพน้ำนะครับนะ ขวามือของผมก็คือด้านเหนือ BIG-BAG นะครับด้านเหนือก็นี่ก็คือเป็นถนนพหลโยธินนะครับไม่ใช่คลองนะครับนะแต่ตอนนี้แปรสภาพเหมือนคลองแล้วครับนะที่จะออกไป แยกอนุสรณ์สถานนะครับนะหรือไปรังสิตนะครับนี่คือเป็น แนว BIG-BAG นะครับนะ ระดับน้ำนะครับอยู่ขวามือของผมก็คืออยู่ข้างบนนะครับนะอยู่เหนือเหนือแนว BIG-BAG นะครับแต่ตัวนี้ข้างล่างนะครับต่างระดับกันประมาณสามสิบเซนนะครับนะตอนนี้น้ำไหลเชี่ยวครับ น้ำไหลเชี่ยวเอ่อก็เอ่อเป็น เอ่อจากสอบถามนะครับนะชาวบ้านนะครับที่อยู่ในละแวกนี้เอ่อ บอกว่า เอ่อไปทำงานเมื่อเช้านี่ครับนะเอ่อแถวสะพานใหม่นะครับเห็น เอ่อ
ขอบฟุตบาท
เห็น เอ่อฟุตบาทนะครับนะเห็นฟุตบาทแต่ตอนนี้นะครับนะหลังจากกลับมานะครับตอนนี้น้ำเพิ่มระดับขึ้นประมาณสามสิบเซนนะครับนี่ก็จะส่งผลนะครับกรุงเทพชั้นในนะครับนะจะส่งผลกรุงเทพชั้นใน BIG-BAG เนี่ยเป็นเอ่อเป็นแนวทางนะครับในการแก้ปัญหาเพื่อที่จะชะลอนะครับชะลอการไหลของน้ำเพื่อไม่ให้เข้าไปนะครับโจมตีเอ่อเขตกรุงเทพชั้นในนะครับเอ่อเพื่อที่จะปรับสภาพในการที่จะระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผันไปออกทะเลนะครับนะแต่ในเมื่อชาวบ้านนะครับนะก็น่าเห็นใจครับเพราะว่าท่วมมาร่วมสองเดือนแล้วนะครับโดยเฉพาะ
นี่ค่ะท่านผู้ชมรถสิบล้อก็
แถวรังสิตนะครับรถสิบล้อครับ
จะผ่านตรงที่เปิด BIG-BAG แล้วนะคะ
สภาพนะครับนะ ครับนี่คือปัญหานะครับนะ ก็คงจะ ไม่ว่าจะเป็นสะพานใหม่ครับสะพานใหม่แถวบางกะปิแถวรามอินทราครับแถววัดพระศรีแถว เอ่อ เอ่อลาดพร้าวนะครับลาดพร้าวอ่า
จะได้รับผลกระทบจาก
ก็จะได้ผลรับผลกระทบนะครับถ้าไม่มีการ ปิดนะครับหรือว่าเป็นการปรับสภาพน้ำเพื่อชะลอ
อันนี้ เงื่อนไขคือยังไงคะเปิดตลอดไหมตรงเนี้ยเปิดตลอดไหมพอเปิดแล้วเปิดตลอดเลยไหม
การไหลของน้ำนะครับนะ ครับ ครับเงื่อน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 ไขที่ตกลง
อ๋อไม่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 เมื่อเช้านี้ที่ทำสัญญากันเขาบอกว่า
อ๋อ ที่ที่คุยกันไว้ว่าไงคะพี่ค่ะ
ที่คุยกันไว้ว่าถ้าน้ำข้างในแล้วถ้ามันไปถึงตรงบางซื่อแล้วมันเอาไม่อยู่เนี่ย ตรงนี้จะชะลอปิดอีกทีหนึ่ง
ครับครับ
ตามที่ตกลงจากท่านพงศพัฒน์เอาไว้อะนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะขอกั้นเพื่อชะลออีกครั้งหนึ่งคือปิดล็อกไว้ให้ให้ให้ข้างในรอด
อ๋อค่ะ
แค่นั้นที่ที่เราคุยกันไว้
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเปิดตลอดนะอาจจะมีการกั้นอีกทีหนึ่ง
ที่ตัวแทน อ่าอัน อ่าใช่ครับ ถ้ากรณีถ้าชั้นในมีปัญหาก็จะยอมให้กั้นกันได้
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะพี่ก็
จะอ๋อครับเป็นเป็นเอ่อเป็นข้อตกลงระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ยังไงครับ
เออเมื่อเช้าท่านพงศพัฒน์มาครับ แล้วก็ปลัดกทมสองท่านท่านมานะครับ แล้วเราก็ได้คุยกันแล้วก็ทำสัญญากันว่า
ครับ
ถ้าถ้าชั้นในถ้ากรุงเทพชั้นในมีปัญหาเราเราจะให้เขาปิดล็อก เพื่อให้ทางทางนู้นระบายอ่าใช่ครับใช่
เพื่อปรับสภาพเอ่อ เพื่อให้ทางชั้นในระบายลง
ระบายลงไป
นะครับหลังจากนั้นก็เราก็เปิดอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
นะครับ
ครับ
เอ่อเปิดได้เพื่อปรับสภาพน้ำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเอ่อเป็นเงื่อนไขในการที่จะเปิดเพื่อที่จะให้ไหลตลอดใช่ไหมครับ นะเพื่อถ้าทาง
เพื่ออ่าใช่ครับ เพื่อไม่ให้ชั้นในเดือดร้อนมากอ่ะครับผม
ถ้าศักยภาพ นะครับถ้าศักยภาพทางข้างในระบายได้ดีเราก็ยินดีที่จะปล่อย
ครับ อ่าใช่ครับใช่ใช่
นะครับแต่ถ้าชั้นในนะครับนะมีผลกระทบมาก